พี่น้อง มากินนึ่งมันแจวนำกัน สุกแล้วพี่น้องนี่ สุกแล้วก็จะเอาไปให้คุณยาย ให้คุณแม่ด้วยค่ะ ให้คุณยายกับคุณตา ให้คุณพ่อกับคุณแม่ก่อนค่ะ อันดับแรก คุณตาก่อนนะพี่น้อง กับคุณยาย นี่สุกเหลืองอุยหุยเลยค่ะนี่ สุกแน่บ่สุกแน่พี่น้องเอ้ย สุกอยู่ดอก หัวงามๆ หัวงามๆ ไปให้เพิ่นก่อนเนาะ คนหัวงามๆ ก็ไปคุณพ่อกับคุณแม่กินก่อน หัวขี้ลายๆ ลูกไว้แต่กิน เราก็จะมาปิดไว้ก่อนค่ะ นึ่งต่อ โอ้ คือได้เลยเด้อพี่น้อง นี่จ้ะ ได้แล้ว ได้แล้วเราก็จะไปให้คุณตากับคุณยายกัน นี่ แต่แซ่บป่ะพี่น้อง ใส่แล้วเนาะ คุณตาก็ได้ ตาไม่อยู่ ตาไม่อยู่ก็สิไปไว้นำคุณยาย ตา ยายกินนึ่งมัน นึ่งมันแจ่วฮ้อน นึ่งมันแจ่วกินกับข้าวก็ได้แล้วเนาะ ว่างั้นล่ะตา ยายละถึง ตากำลังกินข้าวเด้อพี่น้อง
บ่ ข้าวมันต้ม
เออ ฝาก
แม่ก็บ่ตาก